สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพายกยอดโปโตร่าด่างเหลือง ปกติเราจะเคยเห็นแต่โปโตร่าด่างขาวใช่ไหมต้นนี้ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ผมพูดแค่นี้พอ มาดูใกล้ๆอันนี้มานี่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 เร็วเร็ว มา นี่นะ โคตรใหญ่ ใหญ่มาก ลำเท่าโคนขาเลยนะครับ ดู อ่า ไป ตัดใบ ว้ายโคตรใหญ่เหลืองด้วย ตัดกี่ใบดี
อย่างดีด้วย จับไปเลยครับ
เนี่ยมาได้รับความรู้จากเสี่ยเอนะครับ
จับเลยครับ ตัดเลยครับ
สุดเสียเสน่ห์ไม้ด่างมีแต่ใบด่างๆนะครับ ปิดใบปิดมิดปิดมิดอะปิดตัวผมมิดอะ ใหญ่มาก
พอละเอาอีกใบอีกใบพี่ตัดเลย
เหลือสามใบกำลังดี
ใช่เหลือสามใบพี่ ครับ เดี๋ยวเรา
อ่า นี่ก็นี่ด่างหมดนะครับเนี่ย เต็มใบนะด่างดีเชื้อดีหมดนะครับ
ต้นนี้ต้นนี้สวยจัด
สวยมาก ตัดยกยอดเลยเหรอ
ยังยังไม่ยกพี่เดี๋ยวเราลื้อไข่ก่อน
มารื้อไข่กัน
เอาพี่ลื้อเลย
มาใกล้ๆเร็วๆช่วยกัน
ให้พี่ รอแล้วนะ ปาดปาดพี่พี่ปาดไอ้พวกนี้ก่อน
อ่าปาดปาดมันออก
ปาด เฮ้ยเดี๋ยวผมหลบหลบหลบแอเรียพี่เจ๋งกัน เนี่ย
จริงๆอ่ะต้องใส่ถุงมือนะครับ ถ้าคนที่แพ้
ใช่ มันคันมันคัน
มันคันนะตระกูลบอลผมบอกแล้วนะแต่อย่างพวกผมอ่ะอึดถึกทนนะ แม่ง ใหญ่จริงว่ะเพิ่งเห็นเคยไปเห็นโปโตล่าส่วนนั้นแหละใหญ่มากโคนโคนเท่าเสาบ้านนะที่ มาเจอโปโตล่าด่างเหลืองใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่นะแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเรียกว่ายังไม่เห็นหน่อพ้นดินนะ
<laughs> จองกันข้ามไปนะ จองข้ามไป พอแล้วมั้ง
กินเลยกินเลยพี่ครับนั่นแหละ เอาไปเลย มันอยากใหญ่นะ
อืม
ถึงเวลาถึงเวลา โอเค
มา
พี่ตัดยอดเลยตัดนี้เลย
ความ
อ่าตัดไปเลย
นี่ได้ไหมวะมันจะโดนตาไหมวะ มันจะต้องเหลือชิ้นตาไว้ทั้งหน่อย
ได้ได้ตัดไปเลยพี่นั่นแหละ
มีดไม่คมหรือไงวะ
ปรากฏว่าตัดไปปุ๊บตายโอ้โหช็อก
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ตายครับไม่ตายแน่นอน
เอาไป
ตายแน่นอนครับนี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ดูนี่ครับ
ดู
ผมถือให้ดูใหญ่ไม่ใหญ่ นี่ครับ
อ่าอีถอยหลังไปหน่อย
นี่ครับใหญ่ไหมครับเนี่ยผมถอยเอง
เออใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมครับ
มือกล้องเรามืออาชีพมากนะครับยืนอยู่กับที่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทีมงานถอยเองนะครับไปไปยอดหรือไข่ครับมาเอ๊ะคว่ำ
เอาเลยครับ
คว่ำใช่ไหม
ความเลยความเลย
คว่ำเลยนะ
ครับ
คือจริงๆหาอะไรปูรองก็ได้นะครับเผื่อไข่มันจะหล่นมันจะอะไรนะครับเอาว่าวัสดุ วัสดุปลูกก็อย่างที่บอกนะครับใบก้ามปูหมักนะเพอร์ไลท์แล้วก็ หินภูเขาไฟแล้วก็อะไรนะมูลไส้เดือน
มะพร้าวสับ ใช่
กาบมะพร้าวสับหน่อยนึงนะครับ อัตราส่วนก็ใบก้ามปูจะเยอะหน่อยนะครับสามส่วนนะที่เหลือก็อัตราส่วนอย่างละหนึ่งนะครับ
โอ้ดูรากเป็นไงครับ
โอ้โหดูรากใหญ่มากตัวนี้ประมาณกี่ปี สาม
ปีเดียวพี่
ต้นนี้เนี่ยของกู
นะ อ๋อโธ
ต้นหลังนู่นต้นเล็ก มีอยู่ในอ่างอยู่ใน
ต้นนี้ขอยัน
ยังไม่ไปยกเลยนะเนี่ย
ยกอะไร
กระดาษดำอ่ะ ยังไม่มีเวลาขอเวลาก่อนนะครับ <laughs> หรืออ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะได้ไม่ได้นะครับ
นั่นอะไร รากเหรอ
ความสะอาดตัดรากนะครับ
เรียวๆเลยครับอันนี้เรียวๆเลย
ตัดทำความสะอาดราก นะครับ โปโตล่าด่างเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตัวนี้จะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นตานะครับ
โดยมาก โดยมากคือเจ้าของสวนตัดมาเนี่ย
ตัด ตัดโดย
คือคุณจะเอายังไงไปคุณก็เอาไป
น้องสายันนะครับ
คือยกไปหมดเลย
เจ้าของสวนเตี่ยเสน่ห์ไม้ด่างอีกคนนึงนะครับ
แต่แบบ ถ้าอย่างนั้นเขาขายแต่ถ้าไปตัดเองเนี้ยโดยมากไม่มีใครขายหรอก
เป็นยังไง มันเป็นไข่ใหญ่ๆด้วยเหรอ
ใหญ่เท่าหัวนิ้วโป้เลยมั้ง
ไม่แล้ว ปกติมันก็ต้อง
ไม่ต้องไปเขี่ยแตน
มันก็ต้อง
ไม่
เมื่อวาน
อยู่กับนั่นไม่ใช่เหรอ
คือคือผมผมยืนพื้นเลยคือผมขายร้อยห้าสิบ
เมื่อเมื่อเช้าผมรื้อ
ฮะ
คุณจะซื้อกิโลก็ร้อยห้าสิบ
มันก็ต้องอยู่กับไอ้รากมันไม่ใช่เหรอเอ
อยู่ติดโคนไม้พวกเนี้ย
ผมก็บอกมันมันถามว่าถ้าแล้ว
เออ
อืม
แล้วตัด
มันจะขาด
เหมือน
ราคาไม่ลงกว่านี้เหรอ
ออกเหรอ
ผมก็เลยบอกว่า
ถ้ามันเก่า
เหมือนช้างไหม
ก็ผมผมผมขายราคาเนี้ยซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มันอาจจะฝ่อนะ อะไรวะ
เปล่าเปล่าคนมาสั่งน้ำ
ฮะ ไม่
สั่งอะไรนะ
สั่งน้ำ
ไม่ผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วไงพี่
สั่งน้ำ สั่งไปไหน
บนรีสอร์ท
อ๋อ
ทำไปรถ
คือเขาซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ผมก็ว่าของผมเนี่ยถูกสุดแล้ว
รถต้นไม้
อืม โอเคตัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปล้างละล้างรากล้างโขดกันเป็นสภาพที่เราตัดรากเรียบร้อยมา
ครับ
ไม่เห็นไหมเนี่ยจะมีไหม
แล้วนะครับ นี่ พนักงานข้างหลังก็ยัง
โอ้ยเม็ด มันใหญ่เม็ดมันใหญ่มากพี่แตน
นะ
ไม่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 มีไม่น่ามี
โอ้นี่ก็ใหญ่ เดี๋ยวเราไปฉีดทำความสะอาดกันเราจะมาหั่นกันอีกทีนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับจะได้เห็นตาเห็นอะไรนะครับ นะครับเนี่ยตาครับ
ตาเป็นหัวยายนะครับ
เออแต่ตาตายแล้วนะ
ตายทั้งหมดทั้งตาทั้งยาย
ตาแก่ตาแก่นะ <laughs> อันนี้ เมทาแล็กซินนะครับเป็นตัวกันตากับดินนะครับ
ใช่ครับไม่ต้องไป
จริงๆเนี่ยมันเป็นสารเคมีภัณฑ์นะต้องใส่ถุงมือนะอย่างพวกผมอย่างที่บอกก็คืออึดถึกทนนานนะครับ
เนี่ยครับนี่ครับ
นะ
<laughs> มันอยู่กับพี่แม่ที่ ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
อันนี้ บี หนึ่ง นะครับ น้ำยาเร่งรากผสมใส่เข้าไป
นี่แหละนิดๆหน่อยๆไปไปเพื่อมันจะออกไว
อ่า ก็เป็นตัวน้ำยาช่วยเร่งรากนะครับ บางคนก็ใช้รูเตอร์ บางคนก็ใช้ Amazing แล้วแต่นะครับ ที่นี่ใช้ บี หนึ่ง
ใช่
ได้ท่อนอย่างนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูสังเกตตานะครับ
มันเป็นไงมันแห้งเหรอ
ว่ามันมีตา มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เสร็จเดี๋ยวเราจะต้องหั่นขวาง เอาวิธีหั่นหั่นยังไงครับ ดูนะครับ อันนี้มือกระบี่มือหนึ่งของสวนนะครับ
โอ้โห
กระบี่มือหนึ่ง
ขนาดนั้น
อ่า นี่ ตัดทำความสะอาดกาบนิดนึงนะครับ
เราก็เล็งนะครับเนี่ย
อ่า ไม่ให้มันโดนตาอีกตาหนึ่งนะครับ เราก็ปาดเฉียงไปโดนระวังโดนนะน่ะ อ่า นี่ชิ้นตาจะประมาณนี้นะครับ หั่นเฉียงไปเลย สไลด์เฉียงไป คือถ้าเราหั่นขวางไปมันจะโดนตานะครับ นี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย ชิ้นเท่ามือ ฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ชิ้นอย่างนี้สดๆสี่ สี่พันนะครับ ถ้าฝาก ฝากเลี้ยง เอาขอ ขอค่าเลี้ยงหน่อยเหอะ สักสองพันเป็นหกพันเด้อ อ่ะ ติดต่อมาได้นะครับ โปโตร่าด่างเหลือง นี่หั่นให้มันติดชิ้นเนื้อแค่นี้เองนะครับ
ไม้แรเทมนะ
ไม่ได้ยาก นี่
หายากนะครับ
ตามแล้ว เอากระติกน้ำมานี่ เอาติกน้ำยามาแช่เลย ปกติจริงๆอ่ะ ก็คือเราจะใช้ปูนแดงหรืออะไรก็ได้นะครับ หั่นกันเชื้อลงเชื้อรา แต่ว่าอันนี้เราหั่นแล้วแช่กับเมทาแล็กซินเลยก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะครับ สี่ชิ้นแล้วนะครับ เมื่อกี้เราลองทายๆกันดูว่าจะถึงยี่สิบชิ้นไหม ห้า
ไม่ถึง สิบห้านี่ก็เต็มที่
อ่า หก นี่เป็นการวิธีทำอย่างนะ นี่จะให้หน่อใหญ่มากนะ เพราะชิ้นมันใหญ่นะครับ โดน โดนไหมนะ เจ็ด ตาไปเลยเนี่ย ตาอย่างเงี้ย แปด เก้า
ขอเคลียร์รากก่อนนะครับ
อ่า ใจเย็นๆ หั่นให้ดูเลยว่าตอนนี้เราหั่นได้กี่ชิ้นนะ เวลานั้น บอกว่าชิ้นตาของโปโตร่าตัวนี้นะ เราย้อนกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะ ว่าเราหั่นสดๆกันแบบนี้ได้กี่ชิ้นนะครับ เวลานั้นหลุดประมูลไปได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นนี่ก็ไปนั่งนับกันเอานะ <laughs>
เราทำให้ดูสดๆเลยนะครับนี่คือวิธีการขยายพันธุ์นะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมขยายพันธุ์ไม่เป็น
อืม อืม
เป็นแต่ซื้อ
เออ ประมาณนั้นนะนะ เห็นพวกผมอย่างนี้ตลกโปกฮาแต่สาระก็มีบ้างนะครับ จะบอกให้ ตาแม่งใหญ่เท่านิ้วโป้งมือเลย
ใหญ่จริงใหญ่จริง
เวลาหน่อมานี่สงสัยขึ้นมาเท่าแข้งไปเลยนะ
เท่าไหร่
แปดนะ
เก้ามั้ง
เออ เก้า เก้า
ปรากฏว่าปาดลากไปปาดลากมาหัวนิ้วมือหลุด
โดนตา <laughs> เก็บเก็บไว้บ้างนะหัวนิ้วมือ
ไม่ได้เลย ต้องต้องเก็บไว้ใช้งาน <laughs> ต้องระวัง
ได้อยู่นะประมาณสิบห้านะ
ผมว่ายี่สิบ ผมก็ยัง confirm ว่ายี่สิบพี่
ไม่
ตาล่างมันถี่ฮะ
ตาล่างขี่เหรอ
ใช่ถูกต้อง
ที่จะถาม
ไม้นี่ยังไงมันก็เกินยี่สิบใบ
อืม เอามาลุ้นกันชิ้นเล็กๆแค่นี้นะครับอีกสิบเอ็ดชิ้นจะถึงยี่สิบนะครับ วางโดนตานะ
อันนั้นรอไปตัดทุเรียนใช่ไหมครับ
อย่าบอกนะนั่นมือรับทุเรียนนะ ไม่ไหวนะ
<laughs> เดี๋ยวไปเตรียมไอ้นี่ไว้รอเลยครับ
โอ้โห
ไอ้อะไรนะกระสอบไปรอเลยครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปตัดทุเรียนต่อนะครับ
เออ
เดี๋ยวตามไปชมกันได้นะครับ
โอ้ไอคนถ่ายจะไม่ว่างเลย
อ๋อ
ได้เห็นเขารับทุเรียนในคลิปมันหน้ามันดีเหมือนกันนะ ฮะ
ลองดูได้
ไม่ได้หมูนะพี่
แม่งถ้าถ้ามันไม่เกี่ยวเนี่ยสะบัดใส่ขาเลยใช่ไหม
ดังบับบับอ่ะพี่ ปั๊บปั๊บปั๊บนะเหมือนคนตีตูดอ่ะพี่
อืม
ดังเปี้ยเปี้ย พวกรับเก่งๆมันจะดังเปี้ยเลย
พี่ว่าได้แค่เต็มที่ก็สิบหกแล้ววะ
ผมว่าต้องได้ยี่สิบ
อ่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้กัน
นะมาพี่เจอกัน พี่จะรู้ว่า ผมแม่ง
ถ่ายแม่นเออ
ของจริงอืมแม่นจริง
นี่ก็รอลุ้นกันอยู่นะครับ ไอ้คนรอไม้มันก็รอไป <laughs> แม่บอกจะมาไม้ตั้งนานแล้ว <laughs> แม่ทักทักเมื่อไหร่พี่จะออกมา
ไก่พี่ฟินนะ
<laughs>
<laughs> รอไปก่อนรอไปก่อน
เออใจเย็นใจเย็น
นี่นี่เราทำคอนเทนต์อยู่
เออ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ไปไหนหรอกยังไงไม้ก็ถึงถึงสวน
เออ
มาฟินเดอะเฟิร์สที
เออ
อ่าฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ มาฟินเดอะเฟิร์สทีครับนี่อีกหนึ่งสวนนะครับไม้ด่างปากช่อง
เออ เหลือไหม
อะไรพี่
ต้องเหลือนะ
เหลืออะไรพี่
เหลือพอให้มันครบสิบเอ็ดชิ้นเนี่ยจะได้ครบยี่สิบนะ
ได้พี่เหลือเหลือเหลือ เหลือเฟือ
สิบ นี่ตาเนี่ย สิบเอ็ด ใช่ไหมนะ สิบสอง ถึงไหมนะ
ถึงพี่สบาย
ถึงไงเขาให้ตีรูปหน้าเลย
<laughs> มีการท้าทายกันเกิดขึ้น
สิบสองอีแปดชิ้นสั้นขนาดนั้นนะ
ไม่ไหวแล้ว สู้ไม่ไหวนะเต็มที่ได้อีกสักสี่ชิ้นป่ะเนี่ย
สามชิ้นก็เต็มที่เลย
ความสุขของคนทำไม้นะว่างๆ
เห็นไหมครับนี่นี่ตาเนี่ยครับเห็นไหมครับ ว่าแล้วก็ไม่เคยหั่นอ๋อเคยเคยเคยหั่น Alocasia นึกว่าไม่เคยหั่น
หั่น
ไซเรนหั่นประจำ
หั่นเซเลนไง
<laughs> ใช่ไซเรนหั่นประจำ
เซเลนมีจำนวนนะครับแต่ด่างไม่ด่างเราไม่รู้นะ
ใช่มี ตอนนี้น่าจะมีประมาณสัก
สี่ร้อยกว่าชิ้น
โอ้โหไม่ถึงไม่ถึงพี่
ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ
อ่าประมาณห้าสิบหกสิบชิ้นประมาณนี้ไซเรน
อ่า ก็มีทั้งเปิดด่างเปิดเผือกเปิดไม่ด่างก็มีเยอะแยะสลับกันไปนะครับ
แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ยังไม่เปิดมากกว่า
เออนะ ไม่เรายังไม่เปิดขายนะครับ เออตานะ
เนี่ยหั่นจันดำเนี่ย ต้นเนี่ย
ว่าไปผมนี่ก็มือหั่นนะ เนาะ
มันมีของให้เราหั่นมันก็ต้องหั่นอ่ะแต่เวลามันก็ต้องฝึกหั่นไปเรื่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไอคนที่หั่นไม่เป็นเพราะว่ามันยังไม่มีของให้ฝึกหั่นไง นะ
ใช่
อย่างมือหั่นลำดับต้นๆเนี่ยหั่นมาเยอะมาเยอะก็เริ่มหั่นจากต้นแรกแหละสุดท้ายของมันมีมาเยอะเรื่อยๆมันก็ได้หั่นเรื่อยๆนะ
นี่คู่แฝดไอ้โชคปะเนี่ย
ใช่
เออใช่
ว่าไปอ่ะอ่ะผมว่าผมคนหนึ่งนะ
อ่า
ที่เคยหั่นชิ้นตาท่อนยาวที่แทบจะที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เคยได้สูงสุดแปดสิบสี่ชิ้น
อืม
ผมว่าน้อยต้นนะที่จะมีถึง
ตัวอะไรตัวไหน
อ่าบุษราคัมมิ้นด่าง
มินด่างอะ
ใช่
ตัวที่ยาวหักเปาะนั่นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
คนละต้น
คนละต้น
อืม ลุ้นด้วยความใจจดใจจ่อ สิบสองแล้วนะ
ใช่ใช่
พี่ก็ลุ้นว่าอีกสักสี่ชิ้นแบบครบสิบหกพอดีไว้ทายถูกเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้บอกว่าสิบห้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตามัน
อืม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ว่าใครจะแม่นกว่าใคร ส่วนผมยี่สิบ
ยังยืนยันคำเดิม
ใช่ครับ
เฮ้ยเห็นอีกห้าตาแล้วนะเห็นเห็นเนี่ย <laughs> แต่ยี่สิบมันไม่น่าถึงอ่ะ
เต็มที่ก็สิบแปด
อ้าวเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ยี่สิบเหมือนเดิมพี่ยังยืนยัน
อ่า
ไม่ถึงหรอก
ไม่น่าถึงอ่ะยังไงก็ไม่ถึงอ่ะ โอ้ไปส่งน้ำเร็วเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่เนี่ยกินเข้าไปสองเม็ดเมื่อกี้รู้เรื่องนะสามเม็ดร้อนคอแล้ว
หายปวดท้องเลย
<laughs> รู้เรื่อง
มันแบบมันเหมือนคนกินข้าวไม่ตรงเวลาแล้วจุก
เดี๋ยวกินไลฟ์เสร็จกว่าจะได้กินข้าวเที่ยงบ่ายสาม
ไปไลฟ์ไหนมาวันนี้
ที่บ้านนั่นแหละนั่งเล่นไลฟ์อยู่ที่บ้านนะ
วันนั้นที่มาไลฟ์ที่เนี่ย
แล้วสรุปมะฝิ่นได้มานี่ไหมล่ะ
ไม่ได้มาพี่ มาก็ไม่เจอผมเพราะผมไม่อยู่
อืม
<laughs> ผมมาจากบ้านพี่ผมก็ไปลงขนส่ง
วันนั้นน่ะที่มาไลฟ์
ลองกองอร่อยไหมล่ะ
มาไลฟ์ที่เนี่ย
ได้กินกันยัง
กินนะ
มาทำอะไรมาเป็นจะมาไล่ไม้เขียวอีกไง
ไม่วันนั้นน่ะ เห็นใน ที่คุยกันน่ะเอ๋เข้าใจว่าเขาจะไปทำยังไง วันที่มาไลฟ์กันที่เนี่ย
สี่ห้าที่มีอยู่เนี่ยห้าตา
เออพี่ตอนที่พี่เห็นพี่ก็ว่าเห็นแค่ห้าตา
ห้าตาก็สิบเจ็ด
อืม
ก็ได้เกือบยี่สิบนะ
อืมพี่ทายสิบหกไง
เฮ้ยพี่แม่นกว่าผมเว้ย
ใกล้เคียงนะ
นี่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 หนึ่งตาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ว่าสิบแปด
โอ้ยก็จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่พี่
พี่ว่าสิบแปดอะ
นั่นไง
หาหาก่อน ไม่หาแล้ว
หั่นครับ
อ่านไปก่อนครับค่อยว่ากัน
หั่นต่อครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ผ่าครึ่งเลยครับคนนี้ ใช่ไหม สิบหก
เอาสิบเจ็ดตาครับ
ไป
จบ
จบข่าวสิบเจ็ดตานะครับ แช่ไว้ประมาณสักสิบห้านาที
สามวันครับ
โอ้เน่าพอดีใช่ <laughs> มันเน่าพอดีสิบห้านาทีก็พอเด้อ
เอา
ไปเดี๋ยวไปดูตอนปลูกกันก็มีเพอร์ไลท์นะครับแล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์สองนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแค่นั้นนะครับวัสดุเพาะของเขา
ปลูกครับ
โอเค
โอเค
คลุก
พี่หินภูเขาไฟอยู่ไหนวะ
ข้างล่างกัน
อ๋อโอเค
อ่าเห็นยัง
เห็นแล้ว
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มะพร้าวสับไปด้วยเลยว่าจะไม่ใส่
ก็จะชำก็แต่งชิ้นเนื้อชิ้นตาหน่อยนะครับ
แล้วมันจะงอกดีเผื่อๆจะงอกสองต้นด้วยเนี่ยมันมีตาเพิ่มอีกเห็นไหม
เออ เออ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 
เราก็เขี่ยมัน
เขี่ยพวกกาบดำๆนะครับเพื่อลดเรื่องการเน่าการงอกเพิ่มการงอกลดการเน่าเออนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่งตกแต่งนิดนึงเสร็จ
โอเค มาเข้าเข้ามาแล้ว
อ่าเข้ากระถางนะครับ ทำง่ายๆเราอย่าไปซีเรียส
แค่นี้เสร็จแล้ว
วางตั้งวางนอนได้หมดนะครับ
เนี่ยเสร็จแล้ว
อ่าแค่นี้นะครับ หนึ่งชิ้นผ่านไป
เอาเลย
ไวเหมือนโกหก
นะครับ แป๊บเดียวครับ ไหนๆแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ เดี๋ยวเราเราบอกเทคนิคพิเศษไปเลยแล้วกัน
อืม
สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตาม อี พี นี้เลย
อ่ะไป
เคล็ดลับ อ่ะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเคล็ดลับให้ดู นี่นะครับ ชิ้นตา ครับ ทำไงเราจะได้จำนวนเพิ่มใช่ไหมครับ วางเลยครับ
ผ่ากลางตาเหรอครับ
ใช่ครับ ผ่าเลยครับ เทคนิคพิเศษครับ นี่ครับ ผ่ากลางตาแบบนี้เลยครับ
กลางตาให้ได้แบ่งฝั่งละครึ่งนะ
ใช่ สำหรับ
ได้จำนวนเพิ่ม
อี พี นี้เลยครับ พิเศษไปเลยครับ
อืม
บอกท่านผู้ชมเลยครับ บางคนไม่รู้นะครับ
<laughs>
ทำได้หมดนะครับ
ถ้าทำแบบนี้แสดงว่าถ้าจากสิบเจ็ดชิ้นก็จะได้ทั้งหมดสามสิบสองชิ้น
สามสิบสี่มั้งครับ
เออสามสี่เออเมื่อกี้ตกเลขตกเลข
ใช่ครับ ใช่ครับ แค่นี้ครับ
เก่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ครับผม
<laughs>
ปกติโง่นะ
เออ
แค่นี้เองครับ ง่ายๆ
โอเค
แต่ว่ามันจะทำได้เฉพาะชิ้นตาใหญ่ๆ
ที่ใหญ่นะครับชิ้นเล็กๆ
ใช่
แค่เศษนิ้วหนึ่งสองนิ้วก็อย่าไปทำมัน
อย่าไปทำนะครับ เดี๋ยวจะตุยเอาครับ
มันจะกลับไปสู่ดาวนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
สู่ขิดตุยอะไรของเขานี่แหละนะครับโอเค
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ไป
เคล็ดลับดีๆจากจากสวนเรานะครับ
ขอบคุณมากนะครับ อ่า ขอบคุณมากที่แบ่งปันกัน
ยอดนะเดี๋ยวเราชำใส่กระแป๋งนี้เลย
เออทำใส่ใส่กระถางเลยนะครับ
กระถางนะ
โอเค ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่เท่ากระด้ง เตี่ยบอกใหญ่เท่ากระด้งมันใหญ่จริงอ่า
จับจับจับไว้
จับไปแล้ว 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 วัสดุปลูกเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันครับ อ่ะ ตัดเอาอีกใบเพื่อลดการคายน้ำ
อ่า อ่าลดการคายน้ำครับตัด
จับไปเลยครับ
จริงๆตัดเหลือใบเดียวก็ได้นะ
ได้ครับ
จริงๆแล้ว แต่ก็ยังว่านะครับ สูตรใครสูตรมัน
เอาเอาแค่นี้พอครับ
อืม อันนี้ไม่มีการตัดต่อนะ เรียวๆเลยนะครับ
โอ้
ชำแบบไม่มีรากแบบนี้ก็ติดนะครับ ไม่ต้องกลัว เหมือนที่ผมทำพวก กวักใบโพ เอาเอ่อเซเลนได้เหมือนกันเนี่ยก็ชำแบบนี้นะครับ
ได้หมดเลย
ถ้าบางคนอยากให้รากออกดีก็ล่อรากล่อน้ำก่อนได้ แต่แบบนี้เราไม่ต้องล่อก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบ
โอเคครับ โอเคครับ ให้แน่นหน่อย ตรงนี้ เสร็จแล้ว
แล้วก็ตั้งเข้าในตู้โรงเรือนอบนะครับ ประมาณสามสิบวันรากก็เดินแล้วนะครับ
สองวันเท่านั้นพี่
โอ้โหมียาวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ
เป่าครับเป่า
เป่า โอเคแค่นี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนการขยายพันธุ์โปโตรา ด่างเหลืองใช้ได้กับทุกตัวนะครับ รดน้ำให้ชุ่มๆนะครับแล้วก็ยกเข้าโรงเรียนเลยไปก็ ไม่ยากสำหรับการทำต้นไม้นะครับถึงราคาจะหลักแสนหลักล้านการทำขยายก็ทำเหมือนกันนะครับยังไงฝากสวนของเราสองคนไว้ด้วยนะครับสวนเตี่ยเสน่ห์ไม้ด่างครับของน้องเอ๋นะครับกับสวนจอเจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่นะครับอยากให้ทำคลิปอะไร เกี่ยวกับต้นอะไรคอมเมนต์มานะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้เราสองช่องด้วยสวน เตี่ยเสน่ห์ไม้ด่างนะครับกับจอเจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่ไปแล้วครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ